สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธิดา แซ่เฮง จะมานำเสนอบทความเรื่อง การศึกษาปัจจัยการปรับเปลี่ยนทรัพยากรกายภาพของโครงการศูนย์การค้า ให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า โดยมีที่มาและความสำคัญคือ ธุรกิจค้าปลีกเป็นธุรกิจที่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย โดยมีการเจริญเติบโตแปรผันตามการเติบโตของเศรษฐกิจ และส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนโดยตรง เนื่องจากเป็นตัวกลางในการเชื่อมโยงและกระจายสินค้าจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภค โดยพื้นที่ค้าปลีกสะสมในกรุงเทพมหานคร ส่วนใหญ่อยู่ในรูปแบบของศูนย์การค้า ในปัจจุบันมีพื้นที่ค้าปลีกเปิดให้บริการใหม่ลดน้อยลง มีผลต่อเนื่องมาจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว ที่ผ่านมาพื้นที่ค้าปลีกเดิมในย่านใจกลางเมือง จึงหันมาเน้นการปรับปรุงรูปแบบอาคารให้มีความทันสมัยและตอบรับกับพฤติกรรมของลูกค้าแทนการขยายพื้นที่ โดยบทความวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการปรับเปลี่ยนทรัพยากรกายภาพสำหรับโครงการศูนย์การค้าเพื่อให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไป โดยมุ่งเน้นศึกษาด้านการวางแผนเชิงกลยุทธ์ และการบริหารจัดการพื้นที่ใช้สอยของโครงการกรณีศึกษา ผู้วิจัยได้ทำการศึกษาข้อมูลจากการทบทวนวรรณกรรมเพื่อกำหนดตัวแปรในการเก็บข้อมูล โดยจะทำการค้นคว้าข้อเท็จจริงจากการสำรวจ การสังเกต และการสัมภาษณ์ผู้ประกอบการร้านค้า และผู้เชี่ยวชาญภายในองค์กร เพื่อทำการศึกษาปรากฏการณ์ รวมถึงสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นจริงของโครงการกรณีศึกษา โดยมีกรอบแสดงตัวแปรการวิเคราะห์ปัจจัยที่ส่งผลต่อการปรับเปลี่ยนทรัพยากรกายภาพสำหรับโครงการศูนย์การค้าคือ ตัวแปรต้น บริบทองค์กร กลยุทธ์ระดับองค์กร และกลยุทธ์อสังหาริมทรัพย์ เพื่อให้ได้สภาพแวดล้อมกายภาพของอาคารศูนย์การค้า นำไปสู่ผลการใช้งานพื้นที่ และนำมาวิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลต่อการออกแบบและพัฒนาพื้นที่ด้านกายภาพ จากการศึกษาทรัพยากรกายภาพอาคาร สภาพแวดล้อมกายภาพของโครงการ รวมถึงสภาพการใช้งานพื้นที่ของอาคาร ทำให้ทราบถึงปัจจัยที่ส่งผลต่อตัวโครงการทั้งในระยะสั้นและระยะยาว โดยปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อตัวโครงการศูนย์การค้านั้นมีผลมาจาก ปัจจัยภายในโครงการทางด้านการคงคุณค่าให้กับอาคาร ปัจจัยทางด้านนี้ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของโครงการ เมื่อโครงการมีการบำรุงรักษาและพัฒนาตัวอาคารให้ดูใหม่สอดคล้องกับลักษณะของบริบทแวดล้อมโดยรอบ จะส่งผลต่อการดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการ ปัจจัยภายนอกโครงการประกอบด้วย ปัจจัยด้านการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรม ปัจจัยทางด้านนี้ส่งผลต่อพฤติกรรมการดำเนินชีวิตรวมถึงความต้องการของผู้บริโภค เมื่อพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปแล้วนั้น ทางโครงการศูนย์การค้าจึงต้องมีการปรับตัวเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค เพื่อให้โครงการสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ ปัจจัยทางด้านการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี ปัจจัยทางด้านนี้ส่งผลต่อด้านสินค้าและบริการของโครงการที่ต้องมีการปรับเปลี่ยน เพื่อให้สอดคล้องกับรูปแบบและพฤติกรรมของผู้บริโภค รวมถึงด้านการออกแบบอาคารศูนย์การค้า ต้องมีการใช้เทคนิคและเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเพื่อให้ภาพลักษณ์ของอาคารสอดคล้องกับการออกแบบรูปแบบใหม่ ปัจจัยทางด้านการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจ ปัจจัยทางด้านนี้ส่งผลต่อการดำเนินธุรกิจศูนย์การค้า โดยโครงการศูนย์การค้าต้องมีการวิเคราะห์และศึกษาแนวโน้มด้านเศรษฐกิจทั้งในระยะสั้นและระยะยาว เพื่อนำมาวิเคราะห์แผนการดำเนินงานด้านธุรกิจให้สอดคล้องกับทิศทาง และมีการวางแผนในเรื่องงบประมาณของโครงการ เพื่อให้การดำเนินการของธุรกิจของโครงการอยู่รอดได้ โดยการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจเป็นปัจจัยที่สอดคล้องกับแผนการดำเนินงานของธุรกิจศูนย์การค้า รวมถึงต้องมีความยืดหยุ่นและสามารถปรับตัวตามแนวโน้มของเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปได้